สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พอเข้ามาใน langrisser ปั๊บเนี่ย ก็จะไปเจอรางวัล login นะครับ รางวัล login จะมีเป็นล็อกเป็นออกมาเป็นแผงๆนะครับ แผงละ1เดือนนะครับ นี่แหละพอเข้าปั๊บเราก็ได้แล้ววันนี้ได้ อะไรเนี่ยไอเทมที่ใช้ในการ อัปเดตอุปกรณ์นะครับ อัปเกรดอุปกรณ์ ระดับ SR 2 ชิ้นนะครับ โอเคครับ รับแล้วก็แตะผ่านไปนี่ยังพรุ่งนี้จะได้อะไรนะพรุ่งนี้ได้เพชรสีรุ้งนะครับ นะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราแชร์ไปเราจะได้50เพชรนะครับเนี่ยแต่เราต้องแชร์ตรงนี้นะครับ โอเคเอาไว้แชร์ที่หลังเพราะเราไม่มีแอป Facebook อยู่ในนี้นะทีนี้พอเข้ามาปั๊บเนี่ยมาดูรางวัลนะครับ รางวัลที่เราจะได้มันต่างจากเวลใหม่ๆนะครับที่เวลประมาณ20กว่า30เนี่ย มันจะมี ตรงนี้มันจะมี เมนูที่รับรางวัลเส้นทางแห่งแสงนะฮะสำหรับ ตัวละครของเกมที่เลเวลต่ำๆจะมีตรงนี้ให้1รางวัลนะครับ ก็รางวัลก็จะมีประมาณน่าจะเดือนหนึ่งนะแต่ว่านี่เลเวล ขึ้นไปถึง48แล้วรางวัลตัวนี้ก็จะหายไป ก็จะเหลือแต่รางวัลมาตรฐานปกติก็แถบเมนูด้านซ้ายนะครับบนสุด เนี่ยแตะเข้าไปก็จะเป็นกิจกรรมเป็นรางวัลกิจกรรมต่างๆส่วน3รางวัลสุดท้ายเนี่ยก็จะหายไปด้วย พอไม่หายเพียงแต่ว่าเรายังไม่ถึงเกณฑ์นะฮะ ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลยังอยู่นะ3เมนูสุดท้ายอยู่2เมนู นะ แล้วก็ เป็น เมนูคะแนนเพื่อน เมนูคะแนนเพื่อนให้มานะครับเป็นรางวัลเพื่อนให้มา คะแนนจากเพื่อนแต่ละคนเพื่อนทั้งหมดมี60คนนะก็จะมีสีเหลืองนี่ครับแถบสีเหลืองนี่คือเพื่อนให้คะแนนมาแล้ว คนละ5แต้มนะครับนี่คนละ5แต้มสีเหลืองๆเนี่ย ส่วนสี ลูกศรสีส้มเนี่ย เขาไม่ได้ให้เรามาแต่ไม่เป็นไร นะครับที่ให้มาเยอะนะครับเยอะเยอะกว่าไม่ได้ให้เราวิธีการก็คือให้แตะปุ่ม รับทั้งหมดทีเดียวเลยปุ๊บ รับทั้งหมด นะฮะ รับทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้ว ก็แตะปุ่ม ให้ทั้งหมดให้เพื่อนทุกคนเลยปั๊บให้ทุกคนใครจะให้เราหรือไม่ให้เราให้หมดทีนี้อันนี้นะครับคราวนี้เรามาดูอันนี้ เมนูขวาสุดแต้มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเนี่ย เราก็แตะดูมีเพื่อนเขาสมัครมา1คนเรารับเลยรับสมัครเสร็จปั๊บเพื่อนเราเต็มแล้ว60นะครับ นี่นะฮะ เพื่อนเรา60เต็มแล้ว60คนเราก็ต้องมานั่งไล่ลบเพื่อนที่ ไม่ออนนะครับเพื่อนที่ไม่ออนไลน์มาหลายๆวัน เอาออกบ้างเพื่อให้ กลุ่มเพื่อนเราเนี่ยอยู่59รอรับเพื่อนใหม่ๆที่เขาออนไลน์เป็นประจำอย่างนี้นะครับ ไล่ดูนะครับ ไล่ดูมีใครเอ่ย มีใครเอ่ย1วันนี่ยังโอเคไว้ก่อน ไอ้ที่ไม่ออนมากกว่า1วันน่ะ มันมีนี่นะเมื่อวานเห็นแวบๆอยู่1ชั่วโมง โอเค ไม่มีมีแค่1วัน มีเพื่อนไม่ออนมา1วันนะครับเนี่ยมี1วันอ่ะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะสมมติว่าเพื่อนคนนี้ไม่ได้ออน อันนี้ไม่ใช่ครับ แต่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อีกแตะที่รูปเลย นี่แตะที่รูปเลยนะครับเพื่อนคนนี้สมมติว่าไม่ออนมาหลายวันแล้วใช่เปล่าเนี่ยไม่ใช่คนนี้ ไม่ออนมาหลายวันแล้วเราก็แตะที่ลบเพื่อนเลยนี่นะครับ แตะที่ลบเพื่อนลบปั๊บ ถ้าไม่ออนมาหลายวันแสดงว่าเขาน่าจะมีแนวโน้มว่าจะไม่เล่นแล้วเนี่ยก็ลบออกเพื่อให้ จำนวนเพื่อนเราเหลือ59จะรอรับเพื่อนใหม่ๆที่เขา พูดง่ายว่าตั้งใจเล่นแล้วออนทุกวันอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ให้คะแนนกันทุกวัน และรับเพื่อนใหม่เสร็จแล้วก็ กดที่เมนูซ้ายออกไปนะครับ นี่ เมนูเพื่อนแล้วนะเอ๊ะมีเพื่อนมาใหม่แล้วเนี่ย แตะเข้าไปที่ เฮ้ยแป๊บเดียวเองอะ เนี่ยให้รางวัลเราเลยเห็นไหมเราก็ให้เขาด้วยนะครับแล้วก็ออกไป ตุ่มสีแดงหายไปแล้วต่อไปเป็นจดหมายนะครับ อันที่สองเข้ามาไหนอะ จัดอันดับไม่ใช่แหมเมนูหน้ามันไวจริงๆนะครับ มันไวอันนี้ลงมาอีกหน่อย นี่นะครับ สองอันนี้ยังมีปุ่มแดงอยู่นะครับเข้าไปรับเลย นี่จดหมายเห็นไหมครับอุ้ย ไปไหนแล้ว เนี่ยจดหมายเห็นไหมฮะ เนี่ยแตะรับเลยครับปั๊บ ได้รางวัลนะครับแตะรับเลย นี่รับตรงนี้นะครับ รับปั๊บ ได้เงินมา 60,000 เหรียญทอง แต่อันบนเลย เมนูบนนี่คือกิจกรรมนะครับมีอะไรให้รับเนี่ย นี่เห็นไหมนิว คืออะไรแตะเข้าไปดู อ๋อให้แชร์เดี๋ยวค่อยแชร์นะครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวค่อยแชร์ทีนี้เรามาดูว่าพอเรารับตรงนั้นรับรางวัลตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูตรงนี้ครับ การฝึกฝนซึ่งเราฝึกฝนไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อหลายชั่วโมงก่อนนะฮะ อันนี้ในที่นี้ฝึกฝนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนเราฝึกไว้ตั้งเวลาไว้8ชั่วโมงพอช่วง ครบเวลา8ชั่วโมงเราก็มารับรางวัลนะครับ นี่ฮะแตะเข้าไปแล้วก็มารับตรงนี้เลยนี่ แตะรับปั๊บนี่ฮะรางวัลที่เราฝึกไว้ นี่ฝึกไว้8ชั่วโมงนะครับได้เยอะหน่อยเห็นไหมฮะได้ของดีด้วย นี่ฮะพอเรารับรางวัลเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็แตะตั้งค่าใหม่ ในที่นี้เราตั้งค่า4ชั่วโมง แล้วก็แตะนี่ครับ บวกอันไหนก็ได้อันใดอันหนึ่งนะครับ เนี่ย แตะปั๊บ ทีนี้พอเราจะแตะตัวละครตัวแรกจะมีปัญหาว่าเราจะต้องการเอาอุปกรณ์สำหรับ ไป อัปเกรด ในอาชีพไหน สมมติว่าอันแรกนี่เราจะเอาให้เขาอัปเกรดเอาอุปกรณ์มาอัปเกรดอาชีพดาบนะครับ นักดาบแตะเลยนักดาบขึ้นต้นเลยนะครับนักดาบขึ้นต้นเลยหัวแถวเลย นักดาบนะครับแล้วก็ อีก2คนก็อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็แตะยืนยันส่วนตัวนี้เขาจะบอกว่า ทั้งหมดมันจะมีอะไรไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์ ความยากความมันมีความยากความง่ายนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะอะไรเนี่ยได้ประสิทธิภาพกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แตะ ยืนยัน เห็นไหมครับ ยืนยันเสร็จปั๊บเราจะเห็นว่า ตัวละครที่เราแตะเป็นตัวละครแรกก็คือนักดาบจะอยู่หัวแถวบนสุด นะแล้วเราก็มาแตะยืนยันปั๊บ เริ่มช่วยสอน เห็นไหมฮะตรงนี้ นักดาบก็จะมาขึ้นรูปตรงนี้ อุปกรณ์ที่เราได้จะเป็นอุปกรณ์พัฒนา นักดาบนะครับต่อไปตัวที่2เราจะพัฒนาอะไรแตะปั๊บเราเอา พลหอกแตะที่หอกนำหน้าอีก2ตัวอะไรก็ได้ แล้วก็ตกลงแล้วก็มายืนยัน เห็นไหมครับ พลหอกจะอยู่นี่นะครับเหลือเวลาอีก3ชั่วโมงนี้อันสุดท้ายเขาจะไปฝึกได้3ทีมนะครับ แล้วก็การฝึกตอนนี้อยู่ที่ความยากระดับ4นะฮะ แตะเครื่องหมายบวกเอาละคราวนี้อะไรเอ่ยเราจะพัฒนาตัวละครอะไรพัฒนาดาบแล้วหอกแล้วอันนี้พัฒนาม้าไหม พัฒนาม้าก็เอาตัวละครม้านำหน้าอีก2ตัวละครอะไรก็ได้ นะฮะแล้วยืนยัน ก็จะได้ เห็นไหมครับ เมนู ตัวละครม้าจะนำหน้านะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเราก็ถอยหลังกลับที่มุมบนซ้ายแตะปั๊บ กลับมาในหน้า ในฉากแผนที่เหมือนเดิมทีนี้เราก็เล่นเกมไปตามปกติเราจะเล่นอะไรก็ได้นะครับเนี่ย เราจะเล่นอะไรก็ได้นะฮะแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราจะไปลุยที่ไหนก็ได้ ทีนี้ภารกิจของเราเนี่ย เรามีรางวัลภารกิจนี่รับรางวัลภารกิจหน่อย ได้กุญแจทอง1รางวัล1กุญแจทองรับเลยภารกิจมีอย่างเดียวนะครับโอเครับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการเล่นเมนูอื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับเข้ามาดูคลิปเกมของเราใน playlist เล่นเกมเพื่อชาตินะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับปลอดโรคปลอดภัยทุกๆท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ